สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาพบกับบอนสีพันธุ์แรกของผมที่เริ่มสะสมนะครับ ที่ผมพบเจอในป่านะฮะแล้วก็ผมได้นำหัวมาผ่านะครับผมแล้วก็ดูแลเพาะมาเยอะๆเลยตอนนี้นะครับ ก็นะครับเป็นบอนสี พันธุ์ไม้ลูกไม้ป่าก้านดำนะครับ นี่ครับฟอร์มนี้เป็นฟอร์มกอที่นะครับผมดูแลเลี้ยงดูนะฮะอย่างดีเลยเพราะว่าเป็นบอนสีที่ผมได้มาชนิดแรกเลยนะครับ ก็เป็นบอนสีที่อาจจะมีทุกบ้านนะครับแต่ความหมายของแต่ละบ้านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็อาจจะไม่มีนะครับใครนะครับอยู่ในสงขลาหรือว่าต่างจังหวัดนะฮะก็มีให้แบ่งปันนะครับคือออกค่าส่งอย่างเดียวนะครับผมมีแบบเบบีได้เยอะเหมือนกันนะครับกระถางนี้เป็นกระถางฟอร์มกอที่สวยนะครับ ตอนนี้ก็ น้องแตกรากเนี่ยครับลองดูราก ครับเพราะว่าเลี้ยงในกระบะน้ำที่มีน้ำนะครับ ฟอร์มนี้เป็นฟอร์มกอนะครับก็เป็นความบ้าบอนหรือว่า เป็นความ ชอบส่วนบุคคลนะครับผม ถ้าน้องแตกสีสวยๆแล้วนะครับผมโอ้โหมันมี ต้นหนึ่งนะครับที่ผมเพิ่งได้มาต้นแรกเลยนะครับแต่ว่าการดูแลณช่วงนั้นผมแบบยังไม่มีความรู้มากพอนะครับน้องโดนรานะครับกัดเน่าไปใบโคตรใหญ่มากตอนนั้นนะครับ ใบโคตรใหญ่มากเลยนะครับก็นี่เป็นฟอร์มกอที่ผมนะฮะ ต้องการเลี้ยงดูนะครับ แล้วก็อันนี้อีกอันนึงก็เป็นฟอร์มกอเหมือนกันนะครับก็มีกระถางไหนก็ใส่นะครับฟอร์มกอ นะครับก็เป็นความภาคภูมิใจ ของผมที่เคยมีบอนสีก่อนที่มีกระแสเกาะนะครับ ผมเลี้ยงบอนสีตั้งแต่ที่ว่า จะมีกระแสอีก นะครับแล้วก็เป็นบอนสีชนิดแรกเลย นะครับ ลองดูรายละเอียดนะครับถ้าน้อง นะครับกัดสีนะครับตรงนี้น้องจะขาวขาวแล้วก็มีกระดูกแบบแล้วก็ลายเส้นเนี่ย นะครับจะชัดเจนมากเลยนะครับอันนี้ต้นยังเบบีอยู่ครับต้นยังไม่กัดสีเยอะนะครับ แต่นะครับต้นนี้เป็นการ ผ่าหัวนะครับความปกติอาจจะ ความปกติอะไรความเป็นเหมือนสายพันธุ์แท้ๆเหมือนแม่อะไรเนี้ยอาจจะแผลงไปนะครับผมอาจจะขาว มากกว่านี้อาจจะไม่ขาวเลยอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ลองดูครับ นี่ครับ นี่คือเป็นบอนสีที่ นะครับชนิดแรกของผมที่ผมเลี้ยงมานะครับผม ก็มีหลายต้นนะครับหลายกระถางไม่ใช่หลายต้นหลายกระถางนะฮะ ก็นะครับ นี่อันนี้ก็อยู่ในกระถางที่ผสมนะครับมีทั้งนกกระทามีทั้ง ปะเต๊ะนะครับมีทั้ง ไกเซอร์นะครับแล้วก็นี่คือเป็นฟอร์มกอที่สวยเหมือนกันนะฮะฟอร์มกอที่สวยเหมือนกันก็คือลูกไม้ป่าก้านดำนะครับแล้วก็มีกระถางนี้อีกกระถางหนึ่งนี่ครับคือบอนสีผมจะสะสมบอนสีที่เป็นบอนสีบ้านๆแล้วก็ บอนสีที่ผมชอบแล้วก็เป็นบอนสีแรกของผมก็จะสะสมไว้อย่างดีเลยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็แค่มานำเสนอเนี่ยฮะว่าบอนสีชนิดแรกของผมนะฮะ เริ่มต้นนะครับแนะนำมือใหม่หัดเลี้ยงนะครับก็เริ่มต้นตามศักยภาพนะครับ ของตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยขยับทีละนิดทีละนิดนะครับผมเพราะว่ากลไกการตลาดเนี่ยมัน ผันผวนได้นะฮะเหมือนใครที่แบบต้องการแบบทำเงินอะไรแบบนี้ครับ โอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับกับคลิปนี้